ครับผมกราบสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ข้อหวยทุกท่านครับแล้วก็คนชอบเสี่ยงดวงชอบซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ มาครับงวดนี้บ่แม่นงวดนี้บ่ผิด <laughs> คลิปวิดีโอนี้ครับผมสิมานำเสนอคือว่าผมสิมาแจกสูตรครับ เป็นสูตร ดับล่างครับผม สูตรดับล่างครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม นี่ครับ อันนี้คือสูตรดับล่าง ดับล่างนะครับ ดับล่าง2ตัว สถิติย้อนหลัง1ปีที่ผ่านมาครับผิดแค่2ครั้งครับผม ตั้งแต่ต้นปี61จนเท่าถึงงวดปัจจุบันนี้ครับผม กับปีกว่าๆเนาะกับผิดไป2ครั้ง ผมก็ว่ามันก็เดินค่อนข้างดีนะครับผิดแค่2เทียงเนาะถือว่าโอเคใช้ได้เลยนี่ครับใช้ได้เลย ผมเลยที่มาแจกให้พี่น้องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผมจะทำให้ดูแค่2งวดติดเท่านั้นนะครับคืองวดวันที่1เมษายนและงวดวันที่16เมษายนครับโดยที่ผมจะเอางวดที่16มีนาคมมาเป็น งวดแรกที่จะคำนวณนะครับผมบอกไทยในจังหน่อยเนาะวันนี้เนาะ ครับทีนี้เราก็มาดูวิธีคำนวณกันเลยครับ วิธีคำนวณผมจะทำให้ง่ายครับง่ายมากง่ายอีหลีหลอเลยนะครับ <laughs> คือผมจะใช้อันนี้คือ2ตัวล่างนะครับ ที่ผมเขียนลงนี้ครับผมจะใช้หลัก10ล่าง บวกกับหลักหน่วยล่างครับคือเอาเลข2ตัวนี้มาบวกกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้6บวก4ได้เท่าไหร่ครับ6บวก4 6บวก4ได้6 7 8 9 10ได้10เนาะ ได้10แล้วก็เอาเฉพาะตัวหลังนะครับคือ เอาเขียนให้ดูก่อนก็ได้ครับได้10งี้ครับ ตัดตัวหน้าทิ้งครับตัวหน้าไม่เอาครับก็จะเหลือแค่ตัวหลังตัวนี้ครับ ทีนี้ ผลลัพธ์ก็คือ0ครับผม ก็คือดับ0นะครับอันนี้เป็นสูตรเลขดับนะครับ งวดต่อไปดับเลข0ครับคือเลขดับหมายความว่าเลขที่จะไม่มาในงวดนั้นๆนะครับอันนี้ให้เข้าใจบางคนยังไม่เข้าใจคำว่าเลขดับนะครับ <laughs> มันมีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ นะครับทีนี้ดับ0ครับก็จะเห็นได้ว่างวดวันที่1เมษายน62เลขลากออก52ครับไม่มี0ครับก็ถือว่าดับอยู่คือ0ไม่มาก็คือสูตรเข้าก็คือถูกครับถูกนั่นตัวเล่าเดียวเห็นบ่ ครับงวดต่อไปนะครับทีนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็เอาหลัก10ล่างมาบวกกับหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างก็คือ5หลักหน่วยล่างคือ2เอา5บวก2ครับ5บวก2ได้เท่าไหร่ครับพี่น้อง5 6 7ได้7ครับเขียน7ลงไปนี่เจอ ก็ ผลลัพธ์ก็คือ7ครับก็คือว่าดับ7นะครับดับ7ทีนี้ไปดูงวดวันที่16เมษายนครับเลขล่างออก2 3 7ไม่มาครับถือว่าดับอยู่นะครับก็เข้าครับเข้าก็ถูก ทีนี้ก็ไปดูงวดสุดท้ายครับคืองวดวันที่16เมษายนที่ออกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับผมเลขล่างออก23โอ้ยแม่งว่านตัว จับยำซะว่าไง เลขล่างออก23ครับ23ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับหลักการก็คือใช้หลัก10หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างครับก็คือ2บวก3 2บวก3ก็ได้5ครับผมได้5เขียน5ลงไปนี่ครับ ครับผลลัพธ์ก็คือ5นั่นเองครับคือดับ5ครับผมดับ5เนาะ เขียนดับก็ได้เนาะเขียนดับด้วย <laughs> จะได้ชัดๆหน่อย ดับ5ครับผมนี่วงเล็บเลย ครับเราก็ไปวัดดวงกันงวดวันที่ 1บอกวันที่ 1เนาะ วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับพฤษภาคม 62นี่ครับไปวัดดวงกันว่างวดนี้ เลขล่างเรา จะดับ5หรือเปล่าครับ5จะดับอยู่หรือเปล่า ถ้า2ตัวล่าง มันออกไม่มี5สักตัวก็แสดงว่าดับอยู่ก็แสดงว่าสูตรเข้านะครับ นวดลิ้นครับพี่น้องนวดลิ้นให้มันอ่อน <laughs> บอกไทยลิ้นแข็งเฮ็ดโกโรโกโรอยู่แบบเฮ็ดจรูจรูอยู่ <laughs> นะครับผมก็พยายามที่สื่อสารให้เข้าใจนะครับเพราะว่า <laughs> มันมีคนกลุ่มหนึ่งเพื่อนบอกว่า ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ช่วยพูดภาษากลางภาษาไทยให้หน่อยเขาบอกว่างั้นครับผมก็เลยจะพยายามที่จะหัดพูดไทยนะครับลิ้นก็เริ่มมันก็แข็งๆหน่อยนะครับ พูดไทยลิ้นแข็งไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าอย่างอื่นแข็งก็จะดีอยู่ครับครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปดูไอ้ สูตรต่อไปครับผมวันนี้ผมจะลงให้2สูตรเด้อพี่น้องเด้อครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหวยเราที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ